Hi everyone, welcome to my English class, English by Teacher Yui. Before we are learning, let me introduce myself. I'm Vipawan Bunyo, but you can call me Teacher Yui. Are you ready to learning? Can you guess what we gonna learn today? Can you guess what we gonna learn today? Look it from the picture. Very good. Today we gonna learn about the animal. Are you ready to learning? Are you ready? Yeah. ถูกต้องค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องของสัตว์นั่นเองนะคะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษของเราวันนี้มีมากกว่าหนึ่งคำ animals ของเราจึงต้องเติม s เข้าไปนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เข้าสู่เนื้อหา เราไปดูว่าจุดประสงค์ของการเรียนรู้มีอะไรบ้างที่นักเรียนจะต้องรู้เมื่อเรียนจบแล้วค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องทำได้ นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์ได้ ข้อสอง นักเรียนสามารถจับคู่คำศัพท์กับรูปภาพได้อย่างถูกต้อง ข้อสาม นักเรียนสามารถตอบคำถามประโยคสั้นๆของคุณครูได้นะคะ โอเค นักเรียนคงจะพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ Let's go to see the animal. Step one ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ ให้นักเรียนฟังคุณครูในรอบแรกก่อนนะคะ Listening. The first one animal is dog. Dog. Cat. Cat. Pig. Pig. Chicken. Chicken. Fish. Fish. Elephant. Elephant. Have you ever seen real elephant? นักเรียนเคยเห็นตัวจริงๆของช้างไหมคะ What's that is look like? มันมีลักษณะแบบไหน Elephant is big. Elephant is big นะคะ มันมีลักษณะตัวใหญ่ โอ้โห ถูกต้อง ปรบมือเลยค่ะ Next. Lion. Lion. Tiger. Tiger. Bear. Bear. What color of the bear? What color of the bear? หมีมีสีอะไรคะตอนนี้ The color is brown นะคะ สีของหมีก็คือสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ Bird. Bird.
Zebra zebra อย่าลืมนะคะ สั่นเสียงด้วยค่ะ The last one is giraffe giraffe. Have you ever seen real giraffe? Have you ever seen real giraffe? นักเรียนเคยเห็นตัวจริงของ giraffe ไหมคะ What did it look like giraffe? มันมีลักษณะเป็นยังไง Long long neck นะคะ คอยาว เป็นสัตว์จำพวกกินพืชนั่นเองนะคะ เราสามารถเจอได้ที่สวนสัตว์ อย่างเช่น Safari World หรือว่าสวนสัตว์เขาเขียวแบบนี้นะคะ โอเค ในรอบแรกเราฟังคุณครูเสร็จแล้ว ต่อไป listen and speaking listen and speaking นักเรียนจะต้องฟังและก็ repeat after me พูดตามคุณครูด้วยนะคะ ต้องพูดตามนะคะเด็กๆ โอเค dog dog cat cat pig pig chicken chicken very good fish fish อย่าลืมพูดตามคุณครูนะ Elephant elephant lion lion tiger โอ้โหมันจะทับหัวคุณครูอยู่แล้วนะคะ ตัวใหญ่มากเลย It's so big tiger is so big มันตัวใหญ่มากเลยใช่ไหมตอนนี้ tiger tiger bear bear bird bird zebra zebra giraffe giraffe. Okay, I have some questions for you. The first question, what is this? What is this? ถ้าเราจะถามอะไรสักอย่างนะคะ ด้วยประโยคสั้นๆ ว่าสิ่งนี้คืออะไร เราสามารถใช้ประโยคนี้ได้เลยค่ะ What is this กับสิ่งที่อยู่ใกล้เรานะคะ เวลาตอบค่ะ เวลาที่เราตอบนะคะ ก็ตอบเป็นประโยคสั้นๆ เช่นกัน สามารถเลือกตอบได้แบบนี้ค่ะ It is a cat. It is a cat นะคะ ถ้าสิ่งของสิ่งนั้นมีสิ่งเดียว เราจะใช้ a นะคะ article ตัวนี้นำหน้าคำนามค่ะ ตอบแบบนี้ได้เลย It is a cat หรือตอบแบบเร็วๆ It's a cat แบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ Next question What is this? What is this? It is a pig. It is a pig นะคะ นี่คือหมู มันคือหมู What is this? What is this? นี่คืออะไร It is a dog. It is a dog. Next question number four. What is this? What is this? It is a fish. It is a fish. นี่คือปลานะคะ ปลา The fish can swimming. What is this? What is this? นี่คืออะไร It is an elephant. It is an elephant. เอ๊ะ คุณครูคะ ไหนบอกว่าเติมอะ แต่ทำไมคำนี้ถึงใช้ an นะคะ เพราะว่าถ้าคำนามคำไหนขึ้นต้นด้วยสระในภาษาอังกฤษคือ A E I O U ห้าคำนี้นะคะ คำนามคำนั้นมีสิ่งเดียว เราจะต้องเลือกใช้ an ค่ะ อย่างเช่น an egg ไข่หนึ่งใบ an eraser ยางลบหนึ่ง ยางลบหนึ่งก้อน แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูจะมีช้อยให้เลือก A or B. Which one is a lion? Which one is a lion? A or B? A or B? A. Very good. Next. Which one is a bird? Which one is a bird? A or B? Tick tock, tick tock, tick tock. คุณครูให้เวลาพวกเราคิดนะคะ Check your answer. B. Excellent. Which one is a zebra? Which one is a zebra? A or B? A or B? A. Very good. Which one is a dog? Which one is a dog? ข้อไหนคะ A or B? A or B? Check your answer. A. Good job. อ่า มาดูข้อนี้ค่ะ Which one is an elephant? Which one is an elephant? A or B? A or B? Check your answer, please. B. Very good. โอ้โห เรียนมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆคนไหนที่ยังไม่คล่องเรื่องคำศัพท์ของสัตว์ สามารถกลับไปทบทวนได้นะคะ แล้วก็ทบทวนทำแบบฝึกหัด เพื่อทดสอบว่าที่เราเรียนมาทั้งหมดนั้น เราสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่านะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้อง say goodbye, see you later.